ไปกดนี่ทำไมล่ะ ไปกดนี่ดิ ไปกดปิดเฉยเลย
เพราะว่าไงต้องได้ไปแล้วเนี่ยมันออกมาแล้วนะ เจอตัวมาคนหนึ่งที่นั่น ครับ เขาให้รอนะแล้วก็ให้ลงทะเบียนด้วยนะเจ้าหน้าที่ให้ลงทะเบียนด้วยนะแล้วฝรั่งคนต่างชาติมี20 คน 20 กว่าคนมีลาวมี พม่ามีอะไร ไม่ได้ทุกคนเลย เอาไปถึงคิวบอกว่าไม่ให้ก็เปลี่ยนละเปลี่ยนไม่ให้ต่างชาติ รอตั้งแต่เช้า
95ครับ95ขอได้95ปึ๊บมี เสียงซีได้95นะครับพี่น้อง เสียงซีได้95ตัวเดียวเลย95ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทธารามเซียมซีได้95 95นะจ๊ะ95แต่ลืมถ่ายมาเมื่อกี้95
เขาเรียกอะไร
ไข่แล้วดูได้นะ
ก็คือยังไม่เปิดให้เข้าแต่ว่ารอไปก่อน แต่เหมือนกับว่าเขาไม่ให้ฝรั่งเข้า
เซียมซีได้95นะครับพี่น้องได้95เซียมซีวัดท้าวเวสสุวรรณได้95 95แน่ชอบจริงๆ เซียมซีท้าวเวสสุวรรณวัดสุทธารามได้95นี่ชอบองค์นี้นี่ สวยมาก นี่อะไรวะ แต่ให้สว่างกรุ๊ปเนี่ย ของว่าชื่ออะไรวะ959บวก <coughs> พญาพิชัยดาบ ดาบต้องหักอย่างนี้ให้ดูถูก นี่พญาพิชัยดาบหัก ต้องหักอย่างนี้ใช่ไหมต้องหักอย่างนี้ใช่ไหม พญาพิชัยดาบหักโอเค ตัวนี้ อะไร มีเดี๋ยวนี้มีลายด้วยนะ มีอะไรวะมี3มี6นะพี่น้องเนี่ย มี3มี1 ข้างบนมีอะไรเนี่ย มี5มี3มี1มี1มี3มี5มี9มี1มี3มี5มี9นี่ยัน อันนี้มี3มี1อันมี3 1 0มี3มี1มี0อันนี้อะไรเนี่ย นี่ยัน ฝั่งนี้เหมือนกันใช่ไหม ยันเดียวกันอ๋อนี่โอ้นี่หัวอยู่นี่ ไม่ต้องไปดูไกลหัวอยู่นี่ ฝั่งนี้สวยดี จึ๊ก ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับทะเบียนรถคันนี้ออกบ่อยที่สุดนะครับทะเบียนรถคันนี้ นี่ฮะวันนี้56วันนี้ลุ้น115กับ57 54นี่ออกไปแล้ว54ออกไปแล้วเหลือ57 75ยังไม่ออกจะออกได้11ยังไม่ออก61ก็ออกไปแล้ว เหลือ15 17นี่ก็ออกไปแล้ว นี่7นี่1 1 7 61นี่ออกไปแล้ว61ออกไปแล้ว17ออกไปแล้วเหลือ15กับ75 54ก็ออกไปแล้ว อันนี้ก็ออกไปแล้ว7 2ตัวก็เป็น72ตัวหน้าก็เป็น78แค่ ตามนี้